สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งช่อง OFFICIAL ครับ กินอีกแล้วครับ พี่น้องครับผม
ทุกคนก็กินค่ะ ใช่ไหมคะแม่ติ๊ก
หนูกินเยอะกว่าค่ะ
อันนี้ ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
เท่ากันเห็นไหมคะเท่ากันเห็นไหมแม่มีหมู
อันนี้ พี่บีบ
อันนี้มีเส้นมีแต่เส้นเส้นเส้นมันเลยอืดขึ้น
มีแต่เสียนเด้อค่ะ
พี่อาก็กิน
ตักเอาแตะตอนค่ะบ่เอาเส้นบ่เอาน้ำอย่างนี้นะคะ
เออ
แม่ พี่อาพี่อาก็กินค่ะแต่พี่อาแค่กินหมดก่อนหนูเห็นหมูเต็มถ้วยพี่อาเลยค่ะ
พี่หลี
พี่ยังไม่ได้กินเลย
กินแล้วค่ะ
ยังไม่ได้กิน
กินแล้วอันนี้ก็จูตักแต่เส้นกับน้ำน้ำมันร้อนก็เลยลวกมือ
เนี่ยย่านพี่ได้เปรียบมาเด้อเอาน้ำราดมือเจ้าของ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะ
อืมยามมาสุดน้ำทางไหม
เออ
ยังไม่กิน
แล้วย่านบ่ได้ไปตักไหม
โอ้ฮอนฮอนฮอนเลย
เออ
เป็นตะว่างลงมาปวด
เออ
แม่หยุดไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนโกหกนะคะ
นั่น
ความจริงแล้ว
นี่คือตอนนี้รูปแกงน้องเนิร์ดครับ
ไม่ใช่ค่ะแม่ใช่ไหมคะ
ไม่ให้ค่ะ
อ่าใช่
เห็นไหมคนรักหุ่น คนรักหุ่นสวยหุ่นงามน่ะนี่นี่ไม่กินเลยนะ
โอ้ยเพิ่งขอหนูกินไปเมื่อกี้ค่ะ
ไม่ใช่หรอกในหลักฐานยังไม่มีหลักฐานเลย
ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม้มีการมาพูดแต่ละว่าหนูกินเยอะขนาดไหนหนูหนูก็ไม่อ้วนเหมือนกัน
เออ
พี่กินเยอะขนาดไหนอะ
นะฮะนี่นี่ยังไม่ได้กินเลยใช่ไหมนี่นี่
ก็จริงไงคะแม่ อะไรคะ
เห็นบอกคนเขาหักหุ่นน่ะ
กระดูกใหญ่
หุ่นเขาสวยเขาว่ากินน่ะ
ใช่ กินไปเมื่อวาน
เออ
อ้าวจริง
เปิดให้แน่
เอา
เอาไปให้ยัง
พี่เอาไปที่ลงไปแล้ว
มาที่ผู้ใด
มาที่
บัญชีพี่ก็ได้นะไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรค่ะ
เป็นชิ้นที่ว่างนะ
พูดเท่ากับแม่น่าเห็น
บัญชีพี่
พี่อาเห็นไหมคะเรียนอะ
ชิมค่ะชิม
ชิมเฉยๆ
ชิมหลายรอบแล้วนะ
ในในบัญชีพี่ก็ได้นะเราใช้บัญชีเดียวกันอยู่
แม่เขาแปดเปอร์เซ็นต์ไอ้อยากกินหมู
เอาไอ้อย่างอีกเนี่ย
อ่ากินหมูหนูอ่ะ
นี่ละนี่ละอันเดียวเสร็จแล้วเอาลองเอาลองเนี่ยตักเอาแต่หมู
อ๋อ
เน่เน่อุ้ยเหลือแต่เส้นน่ะ
พี่น้องครับเว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อนะครับผมสีสันครับผมในคลิปนี้ที่ว่าว่าหันนี่เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าอีหลีครับ แต่ในใจก็เว้าอีหลีนั่นแหละครับ
อ้าว
อะไรคะ
เอาเอา
ขอหลอก
พูดอะไรอ้าว
ขอหลอก
ฮะ
สรุป
อะไร
พี่อยากพูดว่าอะไรพี่อยาก
ไม่ได้พูดอะไร
นั่งอยู่นี่กันตั้งเยอะตั้งแยะมาจีบอะไรกัน
พี่อาพูดว่าเนเน่ไม่สวย
ยังไม่ได้พูดเลย
พี่อาพูดว่าเนเน่ไม่สวยเนเน่อ้วนเนเน่พูดให้
ไปดูในคลิป ไปดูในคลิป
โอ้โหตามตัวเองหมดเลยตอนนี้นะหน้าบ้านเลยตอนนี้
อ้าว
ซองเบิ่งเจะฟอง
อุ้ยก็น่ารักแท้
เอียแค่ละชอนยังสวยกว่าเลย
ฮะ
แฝดค่ะ แฝดที่หน้าเหมือนค่ะ หน้าเหมือนกันแปลว่าสวยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เนี่ย ฮะ อันนี้ว่าอันเป็นแฟนพวกเธอใช่ไหม
เออ
คืออย่าว่าให้เขา นะเข้าเหมือนพวกเธอนะ
แฝดสามบ่เนี่ย โอ้แฝดสามจริงๆไม่แฝดสามบ่นี่ครับ
Yes
ป๊า
แฟนสาว
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ดเข้าใจผิดมาตลอด
ที่พัดภาคค่ะ ก็เลยมาเจอกันที่เพชรลำพูน
อ๋อ
พัดพาไปโลกไหนไม่รู้ค่ะ
เหมือนพอเลย
อันนี้น่าจะอยู่โลก
พี่รู้ พี่รู้แล้วทำไมถึงพัดภาค
ทำไม
แม่หนูว่าหนาบ่เกิดมาหนาบ่คือหมูเลยถิ่ม
อ๋อ
แว่นข้างทางว่าซั่น
เหมือน
นางเอกเชอรี่อันธิกาค่ะ
เอ้
โอ้วันนั้นยังบอกว่านางเอกชนระดาอยู่เลย
ย
เปลี่ยนละ
เอาเปลี่ยนแล้ว โอ
แต่ชื่อไม่ซ้ำ
้
มันไม่มานน่ะ
เลยนะ มันไม่หมาน
ว่าซื้อนี่
นางเอกแถวหน้าระดับประเทศค่ะ
คือว่าซื้อนี่ไปรำบานนี่ประมาณก็เปลี่ยนใหม่มื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม
หน้าตัว LED อะไรจริงไหม
หมายหมายถึงด้านบนสุดนู่นนะ
อืม
หน้ามือกองค่ะ
พ่อปีรู้อยู่ไหมนี่
พี่นิดมองตาขวางด่วน
ตีไปตัว
เออ
หน้ามือกอง
ไม่ได้ค่ะ ตำแหน่งนั้นต้องเป็นพี่นิด
เออใช่
แต่เปิดวงก็คือแบบได้กระแสมาก
อ๋อ
กระแสล้นกระแสเยอะจริงๆกระแส
อืม
พี่อรชรไม่สู้พี่โรสหรอกวันนั้นแกได้
เออ
อ่า
มาอะไรเยอะมาก
เห็นพี่รถได้มาละเยอะนะวันนั้นน่ะ
ไอ้ควรซูมมาใส่ตั้งแต่โดดแล้วได้เจ้าส่วนสินซูมมาใส่เรา
ใช่
ติดแฮชแท็กค่ะ
นั่งมามักทุกเดียวนะ
แฮชแท็กอะไรคะ
น่าถึงอะไรครับ
อรชรออนแอน
อ๋อ เห็นไหมพี่รถมีแม่ฮักตั้งประเทศพร้อมนี่พี่รถน่ะใช่ไหม
เออเขาแดกกันหลายเด้อค่ะหนูนี่ยอมเลยค่ะ
ทำไมหนูไม่มีเลยอ่ะ
มันก็เป็นความภาคภูมิใจของน้องเขา
อืม
ก็ภูมิใจแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่นี่นี่
อะไร
ไม่ใช่
เราสามารถภาคภูมิใจมากกว่านี้เพราะคือ
ใช่
เออ
พ่อพ่อแม่ก็ยังไม่รู้จักเราเยอะขึ้นเท่าไหร่ไง
กินดีๆเด้อ ติดกล่องเด้อติดกล่องเด้อกินดีๆเด้อพี่ไอ
ใช่
เอาเลยแม่
พ่อพ่อแม่แม่ก็ยัง
ป๊
พ่อแม่ก็
ไม่รู้จัก
าด
จาก
งงอยู่ว่า
พี่น้อง
เรา
พ่อแม่ทำไมไม่รู้จักพี่
เท่าไหร่แล้วก็ต้องแบบแสดงตัวตนโปรโมตตัวเองให้เขา
กำลังกระแสความเดียวค่ะ
อ๋อ
รู้จักเรามากขึ้น
มีเหตุผล
ที่แรกผมว่าสิบ่ซูมอันพี่อั่นออดิชั่นนะครับผม ผมเห็นนางเอกกินคำใหญ่ผมผมเลยต้องมาซูมพี่
อย่ามาเว้าเด้อเกกันค่ะท่านบ่ได้ตาฟองนี้เราบ่ซูมใส่เราได้บ่ค่ะอีหลี
นางเอกกันเรื่องแก้วน้ำมาดิอันนี้ครับว่า
<laughs>
นางเอกเลยเกี่ยวหนังเพื่อนไปเกี่ยวหนังมา
อันนี้ไม่ต้องแต่งก็เป็นแก้วหน้าม้าแล้วเนี่ย
ใครเป็นแกนำมา
อันนี้ อันนี้นางเอกนางสิบสองค่ะ
อันนี้เป็นมณีค่ะ
น่าสามมานี่
อ๋อ
นางสี
รัตนา
เออซีบซีบซีบ
ถึงนี่นี่
พี่อาไม่เป็นพระปิ่นทองอ่ะ
ปีนั้นปีนี้
ไม่พี่ร้องเพลงไหล พี่เลยไม่อยากเป็นอะไร
เฮ้ย
แม่มันเหมือนอยากเส้น
ถ้าเป็นอามาตย์ฝ่ายซ้ายก็บอกซักว่าลำตาม
เส้น
อะไรอ่ะอ่ะ
เห็นบ่ตักหมูกินหมูไปแล้วเดี๋ยวแต่เสร็จจะไม่แม่
เออ เออ
ไม่ใช่หนูบอกว่าหนูมีแต่เส้น
ชอบกินเส้นนะ
ไม่ใช่หรอก
มามามา
กินหมูมาแล้วอั่นยังได้สื่นเจ้า
ไม่เอิร์ธไม่เส้นหนูก็จะกินเส้นค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้กินหมู
มากินเส้นเอง
ไม่ได้ มันมีแต่เส้นค่ะก็จะกินเส้น
อะไรนี่นี่
ช่างมันก็ไปตักกินเองจ้าจ้าอยากกินก็ไปตักกินเองจ้าจ้า
กัดกันมือละแปดสิบแปดรอบ
แลนแลนไปบ่ท่านเนาะแล้วก็แลนไปบ่ท่านก็นั่งอยู่จ้ะละจ้ะต้องต้องไหวเรื่องนี้ต้องไหว
พี่กับน้องคุณหนู
นี่นี่ทำไมไม่บอกพี่พี่จะตักไว้ให้
ไม่ก็หนู หนูไม่ได้จะตั้งใจกินตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็มือลวกอีกพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไอ้นี่ทำได้หมดแหละ
อ้วนไง
เออเขากลัวอ้วน
ยืมหน้าหน่อยนะคะ
สงสารเมียข่อยเท่ว่ะ
พี่อาได้ยินไหมเขากลัว
อะไรนะ
หยอกค่ะ
เขากลัวอ้วน กลัวไม่ได้คู่กับพี่อาไง
อ๋อไม่ถึงจะอ้วนก็น่ารักเหมือนเดิม
ก็จะมุดดินให้ขออนุญาตค่ะ
เนิร์ด เนิร์ด เขาคือบอกเขาไปทิมมาตอนเนี้ย
กูเล่นสิ่งอื่นติดบ่ลง
หนูใส่ชุดไม่ได้แล้วเนี่ย
แค่นบ่ไหม
นี่เออ เห็นไหมน้องพูดน่ะ
อะไรนะ
น้องใส่ชุดไม่ได้แล้ว
ใส่ชุดไม่ได้แล้วหนูต้องลดน้ำหนัก
ไม่ขยายเอาสิ เราไม่ต้องลดเราขยายเอาเลย
มันขยายได้ที่ไหน
ฮะขยายได้
ให้ใครขยาย
น้องนางเอกขอร้องช่วย ช่วยอันนี้น้องหน่อย
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่จะ support ถึง support ถึง
คืออยู่
เท่าพี่ช้างน้อยไม่ได้นะ
ถูกใจถูกใจแม่มากแม่กะ
แหมอันนี้ก็จะ
เลิกอวยกันหรือยังคะ
อันนี้ก็จะส่งเสริมน้องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลยนะพี่อา
เขาจะอวยกันทั้งฤดูกาลค่ะ
อ่า อ่า
ขอลองแต่จะกินเขาบ่แซ่บบ่ฤดูกาลเนาะ
เออ อะไรนะ
แต่จะกินเขาบ่แซ่บบ่ฤดูกาล
เออดีละละ
แต่จะแค้นไปแต่แต่จะ
เออดีละละเออดีแล้ว
เอาพี่น้องคลิปนี้เป็นสำนีก่อนก็แล้วกันครับพบกันคลิปต่อไปครับผม ใช่ครับผม
ถ้าพี่น้องอยู่โดนพี่น้องก็สิเห็นมวย
ครับผม ตอนนี้กำลังแขนน่วมครับผม เอาพี่น้องไว้สำนีนะครับผมพบกัน
ได้